เวลาที่เราจะโพสต์อะไรใน Facebook ด้วยป้อนตามคำบอกนะครับ มีข้อแนะนำสักนิดหนึ่งมาติดตามกัน สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม อันนี้จะเป็นแบบ Audio Only นะครับ หรือเสียงอย่างเดียวไม่มีวิดีโอบันทึกประกอบนะครับ เพราะผมต้องใช้ไมโครโฟนไปด้วยอ่ะตอนนี้ผมปลดล็อก iPhone มาแล้ว เริ่มต้นนะครับ ผมก็เข้าไปที่แอป Facebook
โฟลเดอร์ Apple Watch โฟลเดอร์ Shopping โฟลเดอร์การเงิน Facebook
อ่ะ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปนะครับ
Facebook ทำงานอยู่ รูปโปรไฟล์ปุ่ม
เวลาที่เราจะโพสต์อะไรใน Facebook เจอในหลาย ๆ ครั้ง ถ้าเจอที่อื่นด้วย อย่าลืมไปทำตามสิ่งนี้ด้วยนะครับ ก็คือ
สร้างวิดีโอถ่ายทอดสด ปุ่ม สร้างห้อง ปุ่ม สร้างโพสต์รูปภาพ สร้างวิดีโอถ่ายทอดสด สร้างโพสต์ ปุ่ม
ผมจะสร้างโพสต์ธรรมดา 1 นิ้วแตะ2ครั้งสร้างโพสต์นะครับ อันนี้
นายหมอคอม สิทธิโชค
Facebook บน iOS นะครับ จะเกิดปัญหานี้ ซึ่งพวกเรา ควรที่จะจัดการบริหารสักนิดหนึ่งก็จะดีโอเค ผมไปที่
เลือกความเป็นส่วนตัว เพิ่มโพสต์ลงใน คุณกำลังคิดอะไรอยู่
คุณกำลังคิดอะไรอยู่ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ช่องข้อความ แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขคุณกำลังคิดอะไรอยู่ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้คีย์บอร์ดภาษาอะไรเนี่ย
สระอึ
ภาษาไทย
สระหกตัวเลข รีเทิร์นป้อนตามคำบอกปุ่ม
ผมไปที่ปุ่ม
แต่สองครั้งเพื่อเริ่มการป้อนตามคำบอกใช้สองนิ้วแต่สองครั้งเมื่อบอกเสร็จ
ป้อนตามคำบอก หรือผมใช้2นิ้วแตะ2ครั้งก็ได้ สวัสดีครับ ทดสอบการพิมพ์
แทรกสวัสดีครับแล้ว
อ้าวเนี่ยบางครั้งใครเคยเกิดอาการนี้มั่ง เคยมีคนถามเหมือนกันว่า บางทีเรายังพูดไม่เสร็จเลยแล้วก็ตัดไปเลย อันเนี้ยบางครั้งเกิดขึ้นนะครับ บางครั้งถ้าเป็นบ่อยๆเข้า ผมก็จะ ปิดเครื่อง iPhone แล้วเปิดใหม่ก็พอได้ช่วยได้หรือเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวผมกดเว้นวรรคนิดนึง
สระอือวักวักสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เวลาที่ผมใช้ป้อนตามคำบอกจะชอบเกิดปัญหาเรื่อยเลยในหลาย ๆ ครั้ง
แทรกเวลาที่ผมใช้ป้อนตามคำบอกจะชอบเกิดปัญหาเรื่อยเลยในหลาย ๆ ครั้งแล้ว
เว้นวรรคต่อหรือเปลี่ยนบรรทัดกด
ลบ return
return หมายถึงขึ้นบรรทัดใหม่
ขึ้นบรรทัด เวลาที่ผมใช้ป้อนตามคำบอกจะชอบเกิดปัญหาเรื่อยเลยในหลาย ๆ ครั้ง
แล้วผมก็ป้อนคำบอกต่อ2นิ้วเคาะ2ครั้งต่อ เลยมาลองพิมพ์ดูว่าเป็นทุกครั้งไหม ครั้งนี้จะเป็นหรือไม่ ปึ๊บ
แทรกเลยมาลองพิมพ์ดูว่าเป็นทุกครั้งไหมครั้งนี้จะเป็นหรือไม่แล้ว
ตอนนี้ผมใช้ป้อนตามคำบอก แล้วก็หยุดแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็หรือเปลี่ยนบรรทัดทั้งหมดทำไป3ครั้งนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราไปแตะตรงกลางหน้าจอข้างบน
นายหมอคอม สิทธิโชค ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข สวัสดีครับ เวลาที่ผมใช้ป้อนตามคำบอกจะชอบเกิดปัญหาเรื่อยเลยในหลาย ๆ ครั้ง เลยมาลองพิมพ์ดูว่าเป็นทุกครั้งไหมครั้งนี้จะเป็นหรือไม่ 3 หมวดตัวอักษร ตำแหน่ง จุดแทรกอยู่ระหว่างมอเอกกับที่ตำแหน่ง 129 ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
คุณ จะได้ยินคำว่า3ต่อจากประโยคสุดท้าย ตัวคำสุดท้ายที่ผมบอกคำว่า 3 อันเนี้ยจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์พิเศษที่เกิดขึ้นกับบางแอป โดยเฉพาะ Facebook เนี่ยเป็นพอสมควรเลย ในกิจกรรมพิมพ์ด้วยเสียงไว้ใจได้แค่ไหน มีหลายคนออกมาแจ้งตรงนี้บอกว่าตรงเนี้ยเราต้องลบก็เลยมาแสดงให้เห็นว่าเนี่ยมันจะมีตัวเลขจะ 3 จะ 4 จะ 5 มันจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษขึ้นมาเดี๋ยวผม 1 นิ้วแตะ2ครั้งให้ปึ๊บ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด 1 นิ้วแตะ2ครั้งให้
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด แล้วผมจะ 1 นิ้วปัดขึ้นนะครับ เพราะโดยทั่วไปโรเตอร์จะอยู่ที่ตัวอักษร มันจะได้ยินเป็นแบบนี้
ไฟล์แนบ
ไฟแนบ
ไฟล์แนบ
ไฟแนบ
ไฟล์แนบ
อันนี้ผมปัดขึ้น 3 ครั้ง เจอไฟแนบ 3 อัน ปัดขึ้นอีก
เอก
เนี่ยเอกก็คือตัวคำสุดท้ายที่ผมใส่ไปนะครับ เนี่ยถ้า 1 นิ้วปัดลง
เอกแบบอักษรปกติของระบบ
เนี่ยเดี๋ยวนะครับ เอาใหม่
เพิ่มผลช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ปึ๊บ ขอ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายไฟล์แนบ
ตำแหน่ง ไฟแนบ เนี่ยถ้าเราเคาะไปตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัดแล้ว 1 นิ้วปัดขึ้น คุณจะเจอไฟแนบไฟแนบไฟแนบ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นสัญลักษณ์รูปอะไร แต่สำหรับพวกเรามันก็บอกเป็นตัวเลขครับผม ให้เราได้ยินเพราะ Screen Reader Voice Over อ่านออกมาเป็นแบบนี้ แต่เวลาเราส่งไปหาเพื่อนที่เป็นคนตาดี เขาจะเห็นเป็นเหมือนเราใส่อะไรลงไปตอนท้ายประโยคนะครับ ดังนั้นถ้าคุณใช้ป้อนตามคำบอก แล้วเจอตัวเลขอย่างนี้อยู่ ให้ 1 นิ้วแตะ2ครั้งจนเขาบอกว่า
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัดตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
แล้วลองกดลบดูครับผม
ลบ return ลบ
ลบลบ ลบ คือเรากดลบ ลบ ลบ เขาไม่พูดนะครับ ว่าลบอะไร แต่มันลบสัญลักษณ์เหล่านั้นแล้ว และถ้าเรากด นี่ผมกดไป3รอบแล้ว มันลบไป3ที แล้วกดลบอีกที
เอก
อ้าว ไปลบไม้เอกของผม ผมพิมพ์ไม้เอกคืนก่อน
เช็คต่อรอสระเอก
เอก
เอก
ผมพิมพ์ไม้เอกคืน แล้วผมลองกดเว้นวรรคถูกไหม
วัเลยมาลองพิมพ์ดูว่าเป็นทุกครั้งไหมครั้งนี้จะเป็นหรือไม่
หรือไม่ อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ผมกดลบ1ครั้งเพราะผมกดเว้นวรรคคราวนี้ลองไปเช็คที่ข้อความใหม่มีเลข3ไหม
สวัสดีครับเวลาที่ผมใช้ป้อนตามคำบอกจะชอบ
อ้าวเดี๋ยวนะไม่
ซ่อนตัวช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขสวัสดีครับเวลาที่ผมใช้ป้อนตามคำบอกจะชอบเกิดปัญหาเรื่อยเลยในหลายๆครั้งเลยมาลองพิมพ์ดูว่าเป็นทุกครั้งไหมครั้งนี้จะเป็นหรือไม่โหมดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ไม่มีแล้วครับ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
คือมันเป็นเพียงอะไรเล็กๆน้อยๆถ้าเรามีการสื่อสารกับเพื่อนๆที่เป็นคนทั่วๆไปด้วย อย่าลืมมาลบตัวเลขตอนท้าย ถ้าคุณมี 1 ก็กดไปตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด แล้วกดลบ1ครั้ง ถ้าเขาบอก2ก็กดลบ2ครั้ง ถ้าเขาบอก3กดลบ3ครั้ง บางคนป้อนทางคำบอกหลายบรรทัด มี5มี6มี7มี8ก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้เขาบอกว่า
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัดตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
1 นิ้วแตะ2ครั้งจนเขาบอกตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด แล้วก็เคาะที่ปุ่มลบเนี่ยครับ ลบที่คีย์บอร์ด
ลบ return
ลบ
ลบ
เนี่ยครับ ขออนุญาตนะครับ
return
ผมไม่ลบแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวลบไม่เอก เคาะไปตามจำนวนที่ ได้ยินตัวเลขนะครับ ก็จะลบสัญลักษณ์พิเศษจำนวน ที่เขาเกิดขึ้นมาจากการป้อนตามคำบอกของเรา นี่ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งทิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองนำไปใช้กันดูนะครับ เพราะว่า บางครั้ง มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่ว่ารู้ไว้ใช่ว่า ก็ นายหมอคอมสิโชคจากบริการหมอคอม 1414 Plus นำมาฝากกันเพื่อให้เราใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดกับ ป้อนตามคำบอกใน iOS กันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว